พี่น้องเอ๋ย มันจังว่าคำว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปานแก่ แล้วเพิ่นว่าสังขาราบ่คงมั่น รูปนามขันธ์บ่คงเที่ยง นับมื้อคอย มื้อเยียงยังไปนำสู่มื้อ คือไปขาบ่อวยคืน พี่น้องเอ๋ย เคยมีสูงราบรื่นมันมาแก่แวะเก็บเอ็น เอ็นเคยจมกะมาปูแนมเบิ่ง
โอ้ งานแรกแต่เซ็นสัญญามาเนี่ย
บ้านประวัติศาสตร์เนาะ เซ็นสัญญาเอามาแล้ว มาแล้ว
อยู่ทั้งหมดแม่นผมเบา เคยดำเป็นสีเทา ยามเวลากะมาเปลี่ยน การไปมากะหมุนเวียน นั่งอยู่เฮือนปานอยู่ถ้ำ ตามัวซ้ำอย่างกระแส พี่น้องเอ๋ย มีแต่แนวบ้านเปคันขึ้นว่าชราการ ทรมานเมียหนบ่อยากหนีกะจำห่าง บ่อยากวางกะจับง่าย แต่ขออภัยแล้วคุณแม่ สังขารามันแปร รูปนามขันธ์สิแตกมางหาทางแก้ แม่นบ่มี นานวลนวลเด้อ โอ้ย ลานา
จังได๋ ทางใดบัดนี้ ม่วนบ่
ม่วน
เออ
ถืกใจไปบัดเนี่ย
ถืกใจอยู่ ม่วนทั้งผู้งาม แล้วแม่บัดนี้ทั้งอัน ข่อยจะเว้าสู่ฟัง ข่อยกับเจ้าผู้ใดสิอันอายุหลายกันกว่ากัน ข่อยเกิด 01
98
เจ้า
70
เจ้าก่อนข่อยติ กะสิก่อนตัวติ
โอ้ยเนาะ
พ่อสมองสองสม แม่บักทิสันนี่มาเว้า มาเบิ่งหลานสิไปรับปริญญาก็มาเล่นนี่นี่ คุณยายกว่าสิเฮ็ดอันนั้นเพิ่นก็ว่า เออ ก็จ้างโลด ข่อยมักนำอยู่ ข่อยก็ประกวดใส่หูข่อยอยู่ แล้วละม่วนอีหลี แล้วก็ว่าจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าอันนี้คนว่าลาว